อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
อ่ะ
บ่พี่ดอกหนักอยู่
พอพี่สั่งสามชิ้นพี่สั่งอันสั่งมาเลี้ยงตั๊กแตนนะไหม
โอ้ผมก็ว่าผมก็ทายว่า อาจจะเป็นกระชังตั๊กแตน
อืม พอเคยสั่งเทียนึงแล้ว แล้วมันดี เออเดี๋ยวนี้สั่งสาม สามอัน
สามหนึ่ง
หนึ่งสอง
แม่นครับสามม้วน
สามอ่าครับ สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์อยู่บนดาดฟ้าที่บ้านนะครับที่จะทำเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์มีอะไรจะให้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม จัดมาเพิ่มนะครับ กล่องนี้คืออะไร เปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ สั่งมาเพิ่มนะครับเตรียมพร้อมที่จะ เลี้ยง ตั๊กแตนนะครับบนดาดฟ้าจะไม่เรียกยังไม่เรียกกล้าเรียกว่าฟาร์มนะครับ เรียกว่าเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนบนดาดฟ้าดีกว่านี่ ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพราะว่า ที่เลี้ยงเราเนี่ยยังมีตั๊กแตนไม่เยอะนะครับเพิ่งเริ่มนะครับก็ตามกระแสไปนะครับ ถ้าเริ่มช้าเดี๋ยวก็จะตลาดจะวายก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็ได้สั่งกระชัง มาเพิ่มนะครับนี่สามกระชังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาแพ็คมานะครับอย่างดีเลยนะครับ สั่งจากเพจนะครับเพจ Facebook นั่นแหละนะครับ ก็เคยสั่งมาแล้วนะครับนั่นครับ ใช้งานแล้วนะครับถูกใจมากนะครับเขาเย็บมาดีมากนะครับท่านผู้ชมเป็นกระชังบกนะครับนี่ข้างล่างก็ เนี่ยครับแถบสีดำเนี่ยจะสามสิบเซนนะครับ สูงขึ้นจากพื้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวกระชังนะครับ รวมทั้งหมดก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับแล้วก็มีที่ยึดนะครับ ที่ยึดหูจับให้เรียบร้อยหมดทุกมุมเลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็ หก หนึ่งสองสามสี่นะครับสี่มุมเลยนะครับสี่สี่ด้านเลยเนี่ยตรงนี้ครับมีที่จับยึดเนี่ยนะครับสี่ เนี่ยครับเนี่ยครับสี่ นะครับสี่จุดนะครับข้างบนก็สี่จุดนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีตรงกลางอีกนะครับท่านผู้ชม ตรงกลางอีกข้างล่างหนึ่งจุด ข้างบนหนึ่งจุดนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ ก็ข้างบนหนึ่งจุดข้างล่างหนึ่งจุดด้านบนก็นี่ครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ เป็นตาทีสามสิบสองนะครับนี่กันมด กัน แมลงเข้าไปในกระชังได้นะครับ นี่ตาทีสามสิบสองแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือนี่ครับซิปนะครับซิปก็จะมีบนล่างนะครับท่านผู้ชม บนล่างแบบนี้นะครับ บนล่าง แล้วคราวนี้เวลาเราลูดออกเราก็จะเข้าได้ง่าย เพราะว่ามันมันไม่แน่น เพราะว่าเขามีตรงนี้นะครับ เย็บซ้อนกันไว้นะครับ พับซ้อนไว้นะครับ เวลาเราเปิดแล้วมันทำให้ยืดหยุ่นออกกว้าง เราเดินเข้าได้สบายสบายเลยนะครับ คือซิปเนี่ย ซิปเนี่ยจะยาวกว่า จะยาวกว่าความยาวตรงนี้นะครับ ความยาวกระชัง เพราะว่า มัน มันพองตรงกลางครับนี่ท่านผู้ชม มันจะพองออกมาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม นะครับ ถูกใจนะครับ ดีครับ มีคุณภาพสมราคานะครับ ด้านข้างก็ นี่เราสามารถยึดติด ได้นะครับ นี่ยึดยึดติดขอบอย่างเงี้ยนะครับ ได้ทุกมุมเลย นะครับ ส่วนด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นกระชังนะครับ กระชังบกเขาเรียกเนาะ เมื่อก่อนเขาจะใช้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับเขาใส่ วางได้เลยนะครับ ตอนนี้ของผมอ่าเลี้ยงอยู่นี่ก็เอามาได้เก้าวันแล้วนะครับ เนี่ยสาม สามขีดนะครับนะอยู่ในถาดนะกำลังออกนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู นะครับ กำลังออกมาก็มีออกมาตั้งแต่วันแรกเลยก็มีนะครับ เพราะว่าไข่เก่าเขาแถมมาให้ มันก็ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็ออกมาก่อนตั้งแต่วันแรกๆเอามาถึงเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้นี่จะออกมาเยอะนะครับ น่าจะเป็นไข่ใหม่ที่ ที่มันออกมานะครับ ก็วันนี้จะเห็นออกมาตัวขาวๆเยอะมากนะครับ ส่วนชุดก่อนที่มันออกมาก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ลอกคราบแล้วนะครับ นี่ครับคราบ นะครับ ลอกคราบแล้วนะครับ อ่า ที่มันออกก่อนนะครับ ที่เป็นไข่เก่าที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่ เริ่มกินอาหารแล้ว แต่กินไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเอาวางไว้สี่จุด นะครับ เห็นไหมครับ นี่ กำลังเต้น อันนี้ผมก็เอาวางไว้ใส่หญ้านะครับ ใส่หญ้าให้มัน นะครับ ตอนลองเอาหญ้ามาวางไว้นะครับ นี่นะครับ ที่ขาวๆนี่ก็เป็นเปลือกไข่นะครับ ที่ ตัวตั๊กแตนออกมาแล้วมันก็สลัด ไอ้คราบนะครับ ไข่เปลือกไข่นะครับ ออกจากก้นนะครับ ก็เห็นเป็นขาวๆนี่แหละนะครับ มันก็จะมุดออกมาตามร่องอย่างเงี้ย ช่วงตอนอ่า ดวงอาทิตย์ขึ้น ใหม่ๆอะครับช่วงเช้านะครับถ้าแสงดวงแสงอาทิตย์ขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มออกมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อเช้านี้ประมาณสัก แปดโมงเก้าโมงนี่แหละนะครับผมมาดูอ่ะมันมันออกมาตามรอยแตกนะครับเป็นหนอนเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่ก็ ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าพรุ่งนี้ อ่าเช้านะครับมันจะออกมาไหม นะครับนี่นะครับ นี่แหละกระชังนะครับดี ดีมากนะครับท่านผู้ชมถูกใจเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่สั่งมาใหม่นะครับ นี่นี่เราออกไปก็จับออกไปอย่างเงี้ยนะครับกว้างเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมี นะครับ มันจะมีพับซ้อนกันอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วมันทำให้เราก้าวได้ออกสบายสบายนะครับ นี่ครับออกได้สบายมาก อันนี้ก็จะเป็น โรงเรือนที่พ่อพงดัดแปลงสวนครัวบนดาดฟ้าเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับเนี่ยไม่กล้าเรียกว่าฟาร์มนะครับเดี๋ยวให้มันเยอะๆก่อนก็จะเรียกว่าฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ ชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างหนึ่งขีดนะครับก็กำลังโตนะครับกำลังกินอาหารเก่งก็อันนั้นออกจากไข่ได้สิบห้าวันแล้วนะครับข้างล่างสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเริ่ม จับคู่แล้วก็จะเริ่ม มีไข่นะครับ นี่ก็คืออยู่บนดาดฟ้า ที่บ้านของพ่อพงษ์นี่นะครับ ที่พ่อพงษ์ได้สั่งมาครับท่านผู้ชม นี่สาม สาม สามอัน นะครับนี่ นะครับกระชังสามอัน นะครับสามกระชังนะไม่รู้เขาเรียกว่าเป็นอันเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่พ่อพงษ์เรียกว่า สามอันสามกระชังนะครับนี่ครับขนาด สองคูณสามเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่ สั่งมาเพิ่ม นะ เอาไว้เลี้ยงบนดาดฟ้านี่แหละครับนี่ พื้นที่ที่ว่างเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้ก็ว่างใส่ได้หนึ่งกระชังทางนั้นอีกใส่ได้อีกสองกระชัง นะครับ เนี่ยข้างเนี้ยใส่ได้อีกสอง ส่วนถ้าตัวเล็กก็วางด้านข้างอีกได้นะครับ อันนี้ก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการขยาย อ่าตั๊กแตนนะครับอาจจะไม่เยอะเหมือนคนอื่น ก็เราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะไม่กล้าทำอะไรแบบว่าเยอะเพราะว่าตอนนี้อ่าพื้นที่เราเตรียมหญ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เราก็มีที่อยู่ตรงนู้นนะครับทำสวนผสมผสานเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยหลัง หลังโครงสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินไปเนี่ยนะครับ มีอยู่ตรงนั้น ห้าไร่นะครับ ทำเป็นสวนผสมผสานนะครับตอนนี้ก็มีหญ้าเยอะนะครับปลูกกล้วยไว้นะครับ แล้วก็ปลูกมาไว้เอามาปลูกเพิ่ม นะครับเตรียมเพื่อจะเลี้ยงตั๊กแตนนี่แหละนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ยังหาหญ้า ง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็อาจจะ หายากเราต้องเตรียมพร้อมก่อนนะครับ นี่นะครับรอติดตามนะครับ พ่อพงษ์พอเพียงเลี้ยงตั๊กแตน บนดาดฟ้านะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบนดาดฟ้านี่แหละครับ ก็ลงได้หลายกระชังอยู่นะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ